ยอดทาเรนัมอจาดมาไหมชื่อตามที่บอกค่ะชื่อตามที่บอกค่ะยอดทาเรเลสาอาจารย์ตัวบา,าไปตามที่อยู่ค่ะไปตามที่อยู่ค่ะไปตามที่อยู่ค่ะเอกการนาโกไลตัวบา ตามรถคันนั้นไปค่ะตามรถคันนั้นไปค่ะตามรถคันนั้นไปค่ะตู้นาโกไลาตวาวบาตามเขาไปค่ะตามเขาไปค่ะตามเขาไปค่ะงาอนาโขมาไลาลาเน อย่าตามฉันมาอย่าตามฉันมาอย่าตามฉันมาป่าลาเลาดาเลประตูลาคายหนาเล่มาทำไมใครใช้ให้มามาทำไมใครใช้ให้มาประตูคายหนาเล่ ใครใช้ให้ทำใครใช้ให้ทำใครใช้ให้ทำนี่ทันสกิลปไปแล้ววะ